ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับทางร้าน IDO Mobile Service ผมช่างเบียร์นะครับ วันนี้นำเสนออีกหนึ่งอาการนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น iPhone X นะครับ เป็นรุ่น iPhone X หรือ iPhone X นะครับอ่าลูกค้าน่าจะทำเครื่องตกหล่นมานะครับ ด้านล่างมีอ่ามุมอ่าเป็นจุดดำนะครับอ่าแล้วก็มีเส้นสีเขียวพาดกลางจอนะครับอ่าลักษณะนี้นะครับเส้นเขียวเนี่ยอ่าถ้าขึ้นได้นะครับ ก็เกิดได้จากสองกรณีก็คือหนึ่งคือการตกหล่นสองก็คือการโดนพวกความชื้นนะครับ อ่าถ้าเป็นตั้งแต่อ่า iPhone X เป็นต้นไปนะครับ X ขึ้นไปที่เป็นอ่าตัวจอ OLED นะครับ ถ้ามีการตกหล่นกระแทกโดนความชื้น ก็ส่วนใหญ่จะเกิดอ่าเส้นเขียวหรือหน้าจออาจจะเขียวทั้งจอได้ อาการแบบนี้ต้องเปลี่ยนหน้าจอใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ของลูกค้ามีอาการแบตเตอรี่อ่าเสื่อมด้วย ลูกค้าจะเปลี่ยนอ่า ตัวหน้าจอพร้อมแบตเตอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ระหว่างในการทำนะครับครับไปดูกัน ครับก็เครื่องนี้นะอ่าเครื่องนี้นะครับทางร้านนะครับจากการเปลี่ยนตัวหน้าจอเทียบนะครับแล้วก็พร้อมแบตอ่ามกนะครับแบบความจุปกติให้เรียบร้อยแล้ว ก็ตัวหน้าจอนะครับก็ไม่มีเส้นเขียวแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ ครับผมก็เดี๋ยวผมลอง test ฟังก์ชันให้ดูนะครับ อ่าตัว battery health นะครับถ้าเป็น iPhone X นะครับอ่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ยังสามารถเช็คสุขภาพแบตได้ตามปกติเหมือนเดิม อ่าเรามาดูฟังก์ชันอื่นกันนะครับกล้องหลังนะครับ คูณหนึ่งคูณสองนะครับกล้องหน้านะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงเปิดปิดสั่น อ่าโทรศัพท์ดูนะครับ เซนเซอร์ ตัดปกติ เปิด speaker
เอ ไอ เอส Contact Center
อ่าครับก็ได้ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันสำคัญกันนะครับที่ลูกค้าชอบถามกันมาบ่อยๆนะครับ อ่าสแกนใบหน้านะครับถ้าเครื่องมาสแกนใบหน้าได้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนจอแท้หรือจอเทียบต้องสแกนใบหน้ากลับได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับได้เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันสแกนใบหน้าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอแท้หรือจอเทียบ ถ้าเครื่องใช้งานสแกนใบหน้าได้หลังจากเปลี่ยนจอจะสามารถใช้งานสแกนใบหน้าได้เหมือนเดิม รวมทั้งฟังก์ชัน True Tone นะครับถ้าเครื่องสแกนใบหน้าได้นะครับฟังก์ชัน True Tone ก็จะตามมาด้วยนะครับโดยการใช้เครื่องมือของทางร้านเขียนนะครับ ครับก็เครื่องนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับมีอาการนะครับลักษณะหน้าจอเขียวทั้งจอเป็นเส้นหรือขึ้นจุดดำอาการลักษณะนี้ส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนหน้าจอใหม่เท่านั้นก็ถ้าลูกค้านะครับสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับร้าน IDO Mobile Service ผมช่างเบียร์นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ อ่ายังไงนะครับฝากลูกค้านะครับกดติดตาม ช่อง YouTube และเพจของทางร้านด้วยนะครับแล้วก็กดถูกใจด้วยนะด้วยนะครับครับยังไงวันนี้นะครับทางร้านก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ